บนทางเดินแห่งความฝันนี้ อาจไม่มีพรมแดงปูทาง อุปสรรคขวากน้ำมากมายเหลือเกิน
แต่จุดหมายปลายทางของใจ จุดพลังให้ฉันมีแรงก้าวไป ฝันนั้นไกลแค่ไหนจะไขว่คว้า
บนทางเดินที่ดูยาวไกล กายและใจยังคงเดินไป จะไม่มีวันไหนที่หันหลังกลับ
อาจจะล้มจะมีน้ำตา ก็จะลุกขึ้นมาด้วยตัวฉันเอง ฉันมั่นใจกับทางที่เลือกเดิน
สักวันจะเป็นอย่างฝันใฝ่ จะ ทำให้ได้
เหนื่อยสักเท่าไรทุ่มเทกายใจ
ให้ดังฝัน
จะไปเป็นดาวโดดเด่นบนฟากฟ้า จะไปไขว่คว้าเอามาดึงใจฝัน
จะไปให้ถึงปลายทางในวันนั้น จะเป็นคนดังจะอยู่ในแสงไฟ จะไปเป็นดาวโดดเด่น
ทุกสายตาจ้องมอง
จะไปไขว่คว้าเอามาดึงใจฝัน จะไปให้ถึงปลายทางในวันของเรา จะเป็นคนดังจะอยู่ในแสงไฟ ฝันไม่เคยยิ่งใหญ่เกินใจ ของคนอย่างฉันใจฝัน ของฉันกลายเป็นจริงให้ได้ไม่เคยท้อ
ไม่เคยถอย
บอกตัวเองบอกกับใจว่าสักวัน จะต้องเป็นวันของฉัน Academy Fantasia.
จะไปเป็นดาวโดดเด่นบนฟากฟ้า จะไปไขว่คว้าเอามาดังใจฝัน จะไปให้ถึงปลายทางในวันนั้น จะเป็นคนดังจะอยู่ในแสงไฟ จะไปเป็นดาวโดดเด่นบนฟากฟ้า จะไปไขว่คว้าเอามาดังใจฝัน จะไปให้ถึงปลายทางในวันนั้น จะเป็นคนดังจะอยู่ในแสงไฟ Academy Fantasia. Academy Fantasia.
อันนี้ขายประกัน
โอ้โห
อะไรขายประกัน
บอกแฟนตื่นมาคุยทุกคนด้วยนะครับ ว่าผมเนี่ยจะขออนุญาตเข้าบ้าน AF แล้วครับ
เราขอรับไหมขอรับไหม
ไปถามเขาหน่อยไหม
รับไหมพี่
เอาวีเท่าไหร่ดีครับวีเท่าไหร่
วีโอ้ยวีนี้ดี
เมื่อกี้แล้วก่อนขึ้น
โอเคเลย
สวัสดีค่ะทุกคน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นิดนึงนิดนึง
แจ็คอายุเกินหรือเปล่าคะ
ไม่เกินคุณยา
ไม่เกินเหรอคะ
อายุไม่เกินแต่น้ำหนักเกินครับผม
เอาอย่างนี้ให้ทุกคนแนะนำตัวแล้วก็บอกว่าใครรุ่นอะไรบ้างดีกว่า
มาจาก AF รุ่นอะไรค่ะ
เอาแก่สุดก่อนครับ
อันนี้อยู่นานมากเลยลุงวันนี้
สวัสดีครับ ผมตุ้ยครับรุ่นใหญ่ครับ
AF อะไร AF
AF3 ครับ AF3 ครับ
เฮ้ยแต่เชียร์นะเชียร์อยู่ ตอนนั้นเชียร์อยู่
ตอนนั้นเชียร์
ใช่
แจ็ควีนี้ดีว่ะ
บี้ระวังบี้
เลย
ระวังบี้นะ
เร็วหน่อยเร็วหน่อย
ต่อ
ว่าไงพี่อ้วน
โอเคครับ ครับผมแต๊บ AF5 ครับผม
แต๊บ
แต๊บ AF5 ครับ
แต๊บ AF5 ครับ
ครับผมปอย F7 ครับ
ปอ AF7
F7 อะไรอย่างงี้หน่อย
เฮ้ยโอ้โหไม่ต้องโชว์ศักยภาพอะไรครับต้น AF8 ครับ
ต้น
ตี AF12 ครับผม
ยังไม่ถึง
-8ครับเหลือ4 F4
สวัสดีค่ะแอน F6 ค่ะ
แอน F6
ชอบ
นี่
จะไว้ใจเลยกัน
ไลน์บ้างไลน์บ้าง
ไหนไหนแจ็คแนะนำตัวนี้ AF อะไร
โอ้โหโยนมาอย่างนี้
ล่าสุด
F อะไร
AF ล่าสุด
F อะไร
ไม่นัด
เขาแจ็ค AFC
อันนั้นเค
นี่
มึงก็โยนมาไม่รู้เนาะว่าไม่มีแล้วไง
ต้องบอกเลยเนี่ยว่าเป็นการรวมตัวครั้งยิ่งใหญ่มากทีเดียวเนี่ยเดี๋ยวให้ตุ้ยเล่าให้ฟังหน่อยดีกว่านะว่าเยอะมากใช่ไหมครับ
ครับผมก็
คอนเสิร์ตนี้
จริงๆAF มีการรวมตัวกันตลอดเรื่อยๆครับ แต่พอการรวมตัวแบบครั้งใหญ่ขนาดนี้ใช้คำว่า 1 ทศวรรษ
ครับ
ตอนเนี้ยปาเข้าไปเข้าสู่รุ่น 12 แล้ว
ครับ
ซึ่งครั้งนี้เป็นครั้ง หนึ่งที่ยิ่งใหญ่ แล้วก็รวมตัวถึง 11 รุ่น
ครับ
ครับผมแล้วก็ 130 ชีวิตที่จะเกิดขึ้นที่ Impact Arena โชว์ดีๆ จะต้องเกิดขึ้นเยอะแยะมากมายครับ
ค่ะ ถามปอดีกว่าอย่างนี้ AF คนอื่นที่ออกไปอยู่ค่ายนู้นค่ายนี้ก็กลับมารวมกัน
มาหมดเลยครับผมไม่ว่าพี่ออฟปองศักดิ์เนี่ยก็กลับมาพี่ว่านธนกิจพี่นักศักดาธรอะไรอย่างเงี้ยครับคือทุกคนกลับมาหมดเลยใช่ครับผมเยอะมากๆคือตั้งแต่รุ่นหนึ่งที่หายหน้าหายตาไปใครที่ไม่เจอกันก็กลับมาเจอกันคอนเสิร์ต
พี่วิทย์ยังมาเลยครับผม
พี่วิทย์ที่
แรกเลยคนนี้
รุ่นเดอะพี่วิทย์ยังมาเลย
วิทย์ AF1 เหรอ
ใช่ครับผม
อ๋อยังอยู่เหรอ ไม่หมายถึงว่ายังอยู่
เต้นอยู่ นี่แล้วต้นครับคอนเสิร์ตครั้งนี้จัดที่ไหนมีกี่รอบครับผม
คอนเสิร์ตครั้งนี้นะครับก็จะมีรอบเดียวเท่านั้นนะครับ แล้วก็จะจัดขึ้นที่ Impact Arena เมืองทองธานีนะครับในวันที่ 6 มิถุนายนครับ
ค่ะ
ซื้อบัตรได้แล้วที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์นะครับ
ซื้อบัตรได้แล้วนะคะ ตอนนี้นะคะ ถามตีหน่อยดีกว่า น้ำลายบูดละ คือยังไงคะ บอกสิว่าทำไมแฟนคลับถึงต้องซื้อตั๋วไปดู AF Reunion Concert คะ
อย่างที่พี่ตุ้ยบอกตอนแรกครับคือ
ไม่ก๊อปปี้เขาไม่ก๊อปปี้เขา
ไม่เอา
อันนี้
เองหน่อยเองหน่อย
ชุดก็
ก็เลียนแบบ
ตี
อะไรของคุณเนี่ย
อย่ามาวัดอย่ามาวัดว่าผมเลียนแบบคุณถามก่อนใครมาก่อน
ทำไม เอาเป็นว่าคุณใส่แว่นดีกว่าคุณเหมือนกันเป๊ะเลยไหนคุณบอกซิว่าทำไมต้องไปดู
ก็อย่างที่พี่ตุ้ยเกริ่นมาคล้ายๆเมื่อกี้นะครับคือ AF เราเนี่ยไม่ได้รวมตัวกันบ่อยๆขนาดนี้และนี่ถือว่าเป็นการรวมตัวตั้งแต่รุ่น 1 ถึงรุ่น 11 ซึ่งเป็นอะไรที่หายากมากๆนะแล้วก็คิวแต่ละคนนี่แน่นมากๆกันที่จะมารวมตัวกันเนี่ยยากมากๆแล้วก็คอนเสิร์ตนี้รับรองว่ามันจะมีความทรงจำดีๆที่ผ่านมาใครที่เคยเป็นแฟนคลับได้ดูพวกเราตอนอยู่ในบ้าน AF มีทั้งคู่จิ้นหรือเป็นเพื่อนซีนะครับหรือว่ามีโชว์ดีๆใครที่ร้องดีๆรับรองว่าประทับใจแน่นอนแล้วก็อาจจะเป็นครั้งเดียวหรือเปล่าก็ไม่รู้
คุณผู้ชมครับเช้าวันนี้เรามีบัตรมาแจกคุณผู้ชมด้วยบัตรฟรีด้วยทั้งหมด 10 รางวัล รางวัลละ2ใบต้องทำยังไงเหรอฮะเดี๋ยวช่วงหน้ามาบอกพักกันแป๊บหนึ่งครับ นะครับคนมากว่า100ชีวิตเรามาแจกบัตรกันดีกว่าคำถามง่ายๆนะครับถามว่าทุกคนที่ยืนอยู่ตรงนี้เนี่ยนะฮะเป็น AF รุ่นไหนกันบ้างพิมพ์ทีเว้นวรรคตามด้วยคำตอบเช่นคุณอาจจะบอกว่ายกตัวอย่างตุ้ย AF1 เพียงที่ผิดต้องตุ้ย AF3 ถึงจะถูก
ตอบให้ได้สัก3คนก็ได้เนาะ3คนก็ได้พิมพ์คำตอบนะคะส่งมาที่4ตอง1997ค่ะแจก10รางวัลนะคะรางวัลละ2ใบค่ะ
พิมพ์ทีเว้นวรรคและส่งคำตอบมาที่4ตอง1997นะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณทุกคนที่มาร่วมรายการกับเราด้วยนะครับ
ขอบคุณ
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับดี
ขอบคุณด้วยเลยเพลงของ AF ดีไหม
อะไรนะ
พี่ย่าอยากเต้น
อยากเต้นมากอยากเข้าบ้าน AF มาก
เขาบอกให้ร้องสดอ่ะ
บนทางเดิน
แห่งความฝันนี้อาจจะมี
เอาท่อนเร็วเลยก็ได้
เต้นค่ะพี่อาหมุน ตัวค่ะ
จะไปเป็นดาวโดดเด่นบนฟากฟ้า
เพลงอีกครับผม
จะไปไขว่คว้าเอามาดังใจฝัน จะไปถึงปลายทางในวันนั้น จะเป็นคนดังที่อยู่ในแสงไฟ จะไปเป็นดาวโดดเด่นบนฟากฟ้า จะไปไขว่คว้าเอามาดังใจฝัน จะไปให้ถึงปลายทางในวันนั้น
สักวันต้องเป็นของเรา
จะเป็นคนดังที่อยู่ในแสงไฟ